โฮคาเงะรุ่นที่สองเซนจูโทบิรามะ เขาคือชายที่จงเกลียดจงชังพวกอุจิวะมากที่สุด เฮ้ย ไม่ใช่ เขาคือชายที่เข้าใจพวกอุจิฮะมากที่สุด เซนจูโทบิรามะคือน้องชายแท้ๆของเซนจูฮาชิรามะโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่ง
ถึงสีผมคนละสีก็เถอะ
โทบิรามะเป็นนินจาที่มีพรสวรรค์และเป็นกำลังสำคัญของตระกูลเซนจูที่ช่วยให้ฮาชิรามะกับมาดาระก่อตั้งหมู่บ้านโคโนฮะขึ้น โทบิรามะได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุคคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่คิดค้นวิชานินจาขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็นคาถาสัมภเวสีคืนชีพ คาถาแยกเงาพันล่าง คาถาเทพสายฟ้าเหิน คาถาอัญเชิญระเบิดต่อเนื่อง โอ้โห แต่ละคาถานี่ระดับคาถาต้องห้ามทั้งนั้นเลย นอกจากโทบิรามะจะคิดค้นวิชานินจาแล้ว เขายังเป็นคนที่ใช้คาถานินจาได้ทรงพลังสุดๆอีกด้วย ใน